สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ Pick a card ในวันนี้นะคะ มาในหัวข้อ เจ้านายมองคุณเป็นคนยังไงนะคะ แนนมีให้เลือก 3 กองเช่นเคยค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ให้ทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองที่ตัวเองชอบมากที่สุดนะคะ และไปฟังทำนายกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กองที่ 1 นะคะ มาในหัวข้อ เจ้านายมองคุณเป็นคนยังไงนะคะ มาดูสถานการณ์ทั่วไปของคุณก่อนนะคะว่าเป็นยังไง สถานการณ์ทั่วไปของคุณนะคะเป็นยังไงเอ่ย มาดูซิ The Emperor The Empress มาคู่กัน Emperor Empress The Chariot Ace of Wands สถานการณ์ทั่วไปนะคะ คุณนะคะมีความเป็นภาวะผู้นำนะคะ เป็นคนที่มีความตรง มีความ มีกฎระเบียบ มีความซื่อตรงนะคะ แล้วก็เป็นกลางนะคะ แล้วก็เป็นคนมีความที่จิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ จิตใจดี แล้วก็อ่อนโยน อ่อนหวาน เป็นคนที่ทำงานเก่ง ทำงานคล่องแคล่วว่องไวนะคะ รู้จัก มีความที่ตัดสินใจนะคะ ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะคะ เห็นไหมยินเหมือนยินกับยานเลยค่ะ แล้วก็ เป็นคนที่มีความซื่อตรงนะคะ มีความยุติธรรมในการที่จะทำอะไรก็คือจะต้องมีความยุติธรรมเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความที่รับผิดชอบงานสูงนะคะ แล้วก็ได้รับงานหน้าที่ที่ใหญ่ๆนะคะ เป็นงานที่ คุณรับผิดชอบแล้วคุณทำออกมาได้ดีนะคะ งานยากงานง่ายคุณทำได้หมดนะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ทั่วไปของคุณนะ มาดูซิว่าเจ้านายมองคุณเป็นคนยังไงนะคะ The Fool Queen of Cups 10 ถ้วย The Magician เจ้านายนะคะ มองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีไอเดียไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความคล่องแคล่วว่องไวนะคะ มีความฉลาด มีไอเดีย มีความ สามารถหลากหลายนะคะ สามารถทำได้หลายอย่างนะคะ ไม่เกรงกลัวในเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นคนที่รับผิดชอบงานได้ดีนะคะ เป็นคนที่มีความรักให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจ้านายมองคุณว่า คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ คุณมีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของการทำงาน รอบคอบในการทำงานนะคะ ทำได้หลากหลายนะคะ ทำได้แบบหลายหลายแนวค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่ มีไอเดียตลอดเวลา เก่งฉลาด มีการที่พลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีนะคะ ทำอะไรออกมาก็ประสบความสำเร็จนะคะ ขึ้นมา10ถ้วย ทำอะไรออกมาก็มีความยินดี มีความที่ผิดพลาดน้อยนะคะ เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบในเรื่องของการทำงานนะคะ เอาใจใส่ในการทำงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มากความสามารถนะคะ สั่งอะไรหรือบอกอะไรหรือว่า ให้ทำอะไรนะคะ คุณสามารถทำออกมาได้ดี และก็ประสบความสำเร็จในตามที่นายต้องการและคาดหวังในตัวคุณนะคะ อันนี้ก็คือ เจ้านายมองคุณนะคะ มาดูสิคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณนะจ๊ะ มาดูซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณ Queen of Wands สี่เหรียญ Ace of Pentacles The Hermit ไพ่นะคะ อยากจะบอกว่า คุณนะคะเป็นคนที่มีความฉลาด มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม และเป็นคนที่นิ่ง เป็นคนที่สุขุมลุ่มลึก เป็นคนที่มีเหตุและผลในการที่จะเอามา ประกอบกับการตัดสินใจของคุณนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เป็นคนที่มองการไกลนะคะ แล้วก็คิดไอเดียของตัวเองตลอดเวลา ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณนะคะ มีความประสบความสำเร็จ มีความที่แบบทำให้คุณโตขึ้น และแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นนะคะ สามารถเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความ รู้ มีความที่จะแก้ไขปัญหาได้ทุกทางนะคะ ไม่ว่าจะปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ สามารถแก้ได้ทุกสถานการณ์นะคะ ซึ่งไพ่ก็เลยบอกว่าให้คุณนะคะ รักษาสิ่งนี้ไว้นะคะ เป็นสิ่งที่คุณนะคะจะต้องอยู่กับ ปัญหาหรืออยู่กับสิ่งนี้ไปตลอดนะคะซึ่งคนทุกคนนะคะต้องมีอยู่แล้วนะคะในการที่จะมีปัญหาเข้ามาแล้วมันจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ไหมนะคะซึ่งคุณนะคะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้ดีและได้ดีเยี่ยมนะคะโดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งใครนะคะที่จะมาเป็นการปรึกษาหรือแนะนำนะคะซึ่งคุณนะคะจะมีสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้วทำให้คุณนะคะไม่ต้องไปพึ่งพาใครโดยที่ ตัวคุณเองสามารถลงไปแก้โดยที่คนอื่นไม่ต้องมาแบบแนะนำหรือแนะแนวทางคุณนะคะคุณนะคะเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่ หาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในตัวเองหรือเป็นคนที่เอาสิ่งใหม่ๆที่มันทำให้ตัวเองโตหรือทำให้ตัวเอง คิดบวก หรือ ทำให้ตัวเองมีความที่แบบชำนาญในเรื่องนั้นๆนะคะคุณจะหาสิ่งนั้นเข้ามาหาคุณตลอดนะคะเป็นคนที่เติมเต็มแล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้อะไรที่แบบ ไม่ขาดสายนะคะคือเรียนรู้ตลอดเวลาไม่หยุดนิ่งแล้วก็สิ่งเหล่านั้นนะคะจะทำให้คุณพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาในเรื่องของการทำงานไปอย่างด้วยดีนะคะไปด้วยดีนะคะโดยที่ไม่ต้องพะวงว่า คุณนะคะจะทำไม่ได้เพราะคุณเป็นคนที่รู้จักพัฒนาไม่หยุดนิ่งหาความรู้ใส่ตัวเองตลอดเวลานะคะไพ่จึงบอกว่าสิ่งเหล่านั้นที่คุณทำนะคะเป็นสิ่งที่คุณ ดีนะคะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเอาความรู้มาหาตัวเองมาเข้าตัวเองได้ดีเยี่ยมนะคะ เอาละจบแล้วนะคะ การทำนายของกองที่3กองที่1นะคะอาจจะไปกองที่3ซะแล้วกองที่1นะคะคือ ก็จบด้วยดีนะคะเราไปต่อกองที่2กันเลยจ้ะโอเคนะจ๊ะไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กองที่2นะจ๊ะมาในหัวข้อเจ้านายมองคุณเป็นคนยังไงนะคะเรามาดูสถานการณ์ของคุณก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะมาดูเลยจ้า สถานการณ์ทั่วไปของคุณนะ King of Swords นะจ๊ะ King of Cups The Devil 5 ดาบ สถานการณ์ทั่วไปของคุณนะคะคุณเป็นคนที่ตรงนะคะเป็นคนที่ไม่ยอมใครมาทำร้ายในตัวคุณนะคะไม่ว่าจะ คนนั้นนะคะจะเป็นใครก็ตามนะคะคุณจะต้อง มีเหตุและผลนะคะที่จะต้องมา พูดให้คุณหรือมาทำร้ายคุณต้องมีเหตุและผลมาประกอบกันนะคะไม่ใช่มาแบบว่าเข้ามาแบบจะมาแบบไม่มีเหตุผลอยู่เฉยๆจะมาด่าคุณอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะคุณจะต้อง ให้เขานะคะหาเหตุและผลมาว่าอ้าวคุณผิดอะไรคุณเป็นยังไงหรือยังไงอะไรยังไงเหตุผลต้องมาพร้อมนะคะไม่ใช่มาแบบอยู่เฉยๆมาแบบมาด่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะเป็นคนที่ชอบต่อสู้ต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เข้ามานะคะเป็นคนที่มีความที่แบบว่า ดึงดูดนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความดึงดูดแล้วก็เป็นคนที่มีความรักให้กับทุกคนนะคะ ในยะที่คุณมีความรักหรือว่ามีเสน่ห์น่าดึงดูดน่าหลงใหลนะคะในตัวคุณนะคะเป็นคนที่ตรงพูดจาตรงพูดจาผงผางพูดจาแรงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ต่อสู้ปัญหาด้วยตัวของคุณเองโดยที่ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะถ้าปัญหานั้นถูกต้องคุณจะไม่เกรงกลัวเลยนะคะแต่ถ้าปัญหานั้นนะคะหรือสิ่งนั้นที่ไม่ถูกต้องนะคะคุณก็จะตัดสินใจตามนั้นนะคะคุณจะไม่เอ็นเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะคุณจะเอาหลักตามความเป็นจริงนะคะในการมาตัดสินใจนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมใครนะคะถ้าสิ่งนั้นคุณไม่ได้ผิดนะคะคุณจะไม่ยอมเลยนะคะคุณจะต่อสู้จนถึงที่สุดนะคะ ตายกันไปข้างเดียวเลยค่ะใช้คำนี้เลยนะคะคำของคุณคือแบบ ถ้าใครมาแบบว่ามาหาเรื่องหรือว่ามาใส่ร้ายคุณโดยที่คุณไม่ได้ผิดหรือคุณไม่ได้ทำนะคะคุณจะหาเหตุผลหรือหาหลักฐานมาจัดการคนนั้นให้ได้นะคะคือพูดง่ายๆว่า อย่ามาแหยมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนที่จะมาทำร้ายคุณนะคะเขามักจะกลัวคุณเพราะว่าคุณเอาจริงคุณทำจริงคุณพูดจริงนะคะคุณจัดการจริงนะคะถ้าเขามาทำร้ายคุณเท่าหนึ่งคุณสวนกลับ2เท่าเลยนะคะคุณจะเป็นคนแบบนี้นะคะคุณเป็นคนตรงคนแรงคนผงผางคนพูดจาแบบน่าเชื่อถือด้วยนะคะเป็นคนที่แบบ คิดยังไงก็จะต้องไต่ตองในการพูดก่อนทุกครั้งนะคะเป็นคนที่มีเหตุและผลแต่ว่าติดที่อารมณ์ร้อนนิดนึงนะจ๊ะเอาละมาดูซิ สถานการณ์เสร็จแล้วก็ต้องมาดูซิว่า เจ้านายของคุณนะคะมองคุณเป็นคนยังไงนะจ๊ะ ในเมื่อคุณตัวตนคุณรุนแรงสักขนาดนี้นะคะเขามองคุณยังไง Eight of Swords เขามองคุณว่าตรงเหมือนกันนะจ๊ะ9ถ้วย 4เหรียญ 6เหรียญเขาก็มองคุณดีนะเขามองคุณว่าคุณนะคะ อันดับแรกเลยคุณเป็นคนตรงคุณเป็นคนชัดเจนคุณเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือพูดอะไรต้องพูดให้ตรงให้ชัดเจนให้รู้เรื่องไปเลยไม่ต้องมาพูดแบบกำกวมพูดวกไปวนมาคือต้องการความชัดเจนนะคะก่อนที่ทุกคนจะต้องมาคุยกับคุณเนี่ยเขาต้องไปพิจารณาก่อนว่าสิ่งนั้นถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะคะถ้าเกิดมาพูดกับคุณโดยที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยคือถ้าเกิดคุณรู้นะคะคุณจะจัดการจะถามตรงๆเลยทำให้ทุกคนหน้าหงายหน้าเงิบไปเลยนะคะ แล้วเขาก็มองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คนเข้าหาคุณเยอะนะคะคุณเป็นคนที่รายล้อมด้วยผู้คนมากมายนะคะเป็นที่รักของทุกคนนะคะแล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งเก็บเงินเก่งนะคะรู้จักวิธีในการหาเงินนะคะแล้วก็รู้จักการให้ก่อนที่จะได้รับเสมอนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะคะแล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งเก็บเงินเก่งแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ทำร้ายใครก่อนนะคะถ้าคนนั้นไม่มาทำร้ายคุณก่อนนะคะคุณก็จะจัดเต็มเหมือนกันนะคะถ้าเกิดใครมาทำร้ายคุณโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดนะจ๊ะแล้วเขาก็มองคุณว่าคุณนะคะเป็นคนที่น่าดึงดูดน่าหลงไหลเพราะมันขึ้น The Devil ตั้งแต่แรกน่าหลงไหลนะคะมองแล้วรู้สึกว่าสดชื่นสดใสเป็นคนที่มีองค์ประกอบที่ ชัดเจนนะคะเป็นคนที่บุคลิกภาพหรือ สไตล์ของคุณนะคะมีความชัดเจนนะคะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองโดยที่ใครๆก็ลอกเลียนแบบคุณไม่ได้นะคะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แปลกนะคนอื่นนะคะตัวคุณนะไม่เจอว่าคุณมีบุคลิกไหนบ้างนะคะมีทั้งตรงมีทั้งความมีเสน่ห์อ่อนหวานอ่อนโยนคือมีหลายบุคลิกในตัวคุณนะคะแล้วทำให้คนนะคะอยากจะเข้าหาคุณเพราะว่าคุณเป็นคนที่แปลกและมีเสน่ห์ในตัวเองทั้งเก่งทั้งฉลาดทั้งตรงทั้ง มีไหวพริบทั้งมีการให้ทั้งรู้จัก เก็บเงิน หาเงินเก่งทุกอย่างนะคะ perfect หมดนะคะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเขามองคุณว่าคุณนะคะสามารถจัดการทุกอย่างทุกเหตุการณ์หรืองานที่นางมอบหมายให้คุณทำนะคุณสามารถเอาอยู่และคุณสามารถรู้ถ่องแท้ในการที่จะทำอะไรคุณจะต้องรู้เหตุและผลในการที่จะลงมือทำงานแต่ละอย่างนะคะโอเคนะคะก็เจ้านายมองคุณดีนะเอาละมาดูซิว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะจ๊ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรคุณนะจ๊ะ The Sun Knight of Wands Page of Wands The Tower ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณนะคะลดความแรงลงนิดนึงให้คุณใช้สติเหตุและผลคุณอย่าชนเกินไปให้คุณอยู่นิ่งๆให้คุณมีสตินะคะถ้าคุณมีสติหรือคุณลดความใจร้อนลงนิดนึงนะคะทุกอย่างมันจะไปได้ด้วยดีแล้วก็คิดออกนะคะคุณอยาก ทำแบบรุนแรงหรือว่า พูดจาตรงเกินไปให้ซับซ้อนลงหน่อยเพราะบางคนที่เขาฟังหรือว่าคนรอบข้างที่เขามาฟังอะค่ะบางทีเขารับไม่ได้บางคนเขาเป็นคนที่อ่อนต่อโลกมากเขาไม่ได้เป็นคนที่แข็งแกร่งในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือว่าประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะพอเขามาเจอคุณเนี่ยเขาอาจจะ กลัวคำพูดของคุณที่คุณพูดจาตรงหรือพูดจาแรงพูดจาโผงผางบางทีเขาอาจจะรับไม่ได้แล้วเขาก็ทนอยู่ไม่ได้หรืออาจจะเป็นยกตัวอย่างก็ได้ค่ะเช่นลูกน้องคุณอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดลูกน้องคนนั้นนะคะเขาไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องของ ชีวิตประสบการณ์ในเรื่องของงานประสบการณ์ในเรื่องของ การที่จะเข้าหาคนหรือการที่จะ รู้จักเรียนรู้กับคนนะคะเขาอาจจะไม่มีเรื่องนี้ทำให้บางทีเวลาคุณพูดจะตรงจะแรงจะผงผางหรือพูดเฉียบขาดเฉียบ ตรงไปอย่างเงี้ยทำให้เขาบางทีเขารับไม่ได้เขาอาจจะอยู่กับคุณไม่ได้นานนะจ๊ะคราวนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยอยากจะบอกว่าให้คุณถนอมน้ำใจลูกน้องบริวารหรือว่าผู้บังคับบัญชานิดนึงเวลาคุณพูดอะไรคุณต้องคิดและไตร่ตรองอาจจะคำพูดนั้นคุณอาจจะดูรู้แหละดูรู้ว่าเหตุการณ์นั้นคือจริงเหตุการณ์นั้นคือตรงแต่ให้คุณรู้หาวิธีที่มันซอฟต์กว่านี้ให้มันเบากว่านี้ให้มันลดลงกว่านี้มันจะได้ เข้าไปคุยนะคะกับแต่ละคนเนี่ยมันจะได้แบบราบรื่นนะคะจะได้ไม่มีปัญหา คลางแคลงใจกันนะคะมันจะได้แบบทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะโอเคก็จบไปแล้วนะคะกองที่2เราไปต่อกองที่3กันเลยจ้ะที่รักสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กองที่3นะจ๊ะมาในหัวข้อเจ้านายมองคุณเป็นคนยังไงนะคะเราไปดูสถานการณ์ทั่วไปของคุณก่อนนะจ๊ะว่าตอนนี้คุณยังไงเอ่ย Knight of Pentacles 7เหรียญ The Fool Page of Wands คุณนะคะเป็นนิสัยคุณนะคะจะเป็นคนที่ชอบหาอะไรใหม่ๆนะคะเรียนรู้นะคะเป็นคนที่มีไอเดียไม่หยุดอยู่กับที่นะคะเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วว่องไวฉลาดมีไหวพริบนะคะแล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะหาความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีวิชาความรู้เป็นคนที่นิ่งสุขุมลุ่มลึกนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีสติในการที่จะทำอะไรนะคะคุณจะใช้สติและใช้เหตุและผลมาประกอบกันในการที่จะทำงานอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความ มั่นคงนะคะในเรื่องของอารมณ์ก็ได้นะคะไม่ใช่จะเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงานหรือ ในเรื่องของครอบครัวนะคะอาจจะมั่นคงในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะเป็นคนที่ หาเงินนะคะได้เก่งมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความคล่องแคล่วในตัวเองสูงนะคะเป็นคนที่ว่องไวหัวไวหัวคิดการไกลนะคะอาจจะเป็นคนที่หัวเร็วมากกว่าคนปกติ2เท่านะคะคนอื่นอาจจะคิดไม่ถึงแต่คุณคิดไปถึงนู่นแล้วค่ะบางอ้อแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือสถานการณ์ทั่วไปของคุณนะจ๊ะคนดีมาดูซิว่า เจ้านาย มองคุณเป็นคนยังไงนะจ๊ะมาดูซิ เจ้านายมองคุณเป็นคนยังไง4เหรียญนะจ๊ะ The Hierophant 9ไม้นะจ๊ะ The Fool โห The Fool ขึ้นมา2 สำรับนั่นไง ก็คือตัวตนของคุณ เขามองคุณว่านะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง ทำงานหนัก พูดง่ายๆว่าบ้างานก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่มีไอเดีย เป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่ เป็นคนที่ไม่ชอบหยุดนิ่งนะคะ เป็นคนที่หาอะไรใหม่ๆมาในชีวิตคุณนะคะ คือเหมือนแบบจะทำอะไรที่ให้ตัวเองนะคะ เจริญเติบโต ทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ ได้หลายหน้าที่นะคะ ไม่ได้ทำได้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจบุญ จิตใจสุนทาน เป็นคนที่ชอบทำบุญ เข้าวัดทำบุญ ชอบปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เก็บเงินเก่ง หรือว่าหาเงินเก่งนะคะ รู้จักอดออม รู้จักใช้จ่ายเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานนะคะ ตั้งใจในการทำงาน หาเงินด้วยตัวเอง แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีความคิด มีไอเดียโรดแร่นนะคะ ปัญหาอะไรหรืองานอะไรที่มันยากนะคะ คุณสามารถจัดการและแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะคะ แล้วก็คุณสามารถแก้ไขปัญหานั้นหรืองานนั้นนะคะ ด้วยวิธีที่แปลกแหวกแนวนะคะ ซึ่งคนอื่นก็คาดไม่ถึงว่าคุณทำได้นะคะ หรือคุณอาจจะ หาวิธีที่แปลกแหวกแนวโดยที่คนอื่นนะคะ คิดไม่ถึงว่าคุณจะหาวิธีนี้มาทำแล้วมันประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งคนปกติธรรมดาเขาก็จะไม่ทำกันนะคะ แต่คุณนะคะทำแล้วมันประสบความสำเร็จนะจ๊ะ คุณนะคะเป็นคนที่ ชอบท่องเที่ยวชอบอิสระนะคะ เป็นคนที่มีไอเดียเป็นคนที่หัวครีเอทีฟตลอดเวลา เป็นคนที่ความคิดสร้างสรรค์นะคะ เหมือนเป็นคนที่ ช่วยเหลือหรือช่วยทำงานให้นายนะคะ ออกมาดี ถ้าเกิดเหมือนนายจะทำโปรเจกต์นี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถปรึกษาคุณได้นะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ใช้เหตุผล ใช้หลักธรรม ใช้ความที่ศีลสมาธิสติปัญญาในการที่มาประกอบในการทำงานหรือประกอบในการใช้ชีวิตของคุณนะคะ คุณถึงทำงานแล้วออกมาดี หรือทำงานแล้วออกมามีความประสบความสำเร็จนะคะ นายก็เลยมองคุณว่าคุณสามารถทำได้ทุกอย่างทำได้หลายด้าน และก็สามารถเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ด้วยตัวเอง และสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ ถึงจุดสุดยอดหรือจุดสูงสุดที่ ประสบความสำเร็จถึงขั้นตั้งโรงงานหรือเปิดกิจการตัวเองได้ขนาดนั้นนะคะ นายเธอมองคุณอย่างนั้นนะจ๊ะ โอเค มาดูซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร นายเธอนี่มองเธอดีนะ ทั้ง3กองเลย มีแต่พลังงานบวกๆ 10ไม้เห็นไหม ไพ่ก็บอกทำงานหนักนะเนี่ย The Lover ทำได้ตั้งหลายอย่างงานคุณอะคุณทำหลายอย่าง Judgment The Moon กองนี้นะคะ ถ้าคุณนะคะไม่ชอบ ทำบุญ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบทำบุญ อีกในหนึ่งก็คืออาจจะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือหรือคุ้มครองคุณอยู่นะคะ เพราะว่ามันขึ้น The Judgment นะ ไพ่อยากจะบอกว่าการทำงานของคุณน่ะ คุณน่ะทำงานได้หลายหลายอย่างจริง แต่บางทีอะค่ะ คุณแบกรับภาระเยอะเกินไป ให้คุณนะคะ ให้ มีคนช่วยเหลือคุณบ้าง หรือไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้าง หรือว่าถ้าคุณมีลูกน้องนะคะ คุณก็ ให้งานที่ คุณนะคะสามารถไว้ใจเขาอะทำได้ เพราะว่าบางทีคุณทำเยอะเกินไปนะคะทำหลายอย่างเกินไปทำให้คุณนะคะ อาจจะทำไม่ทัน หรืออาจจะทำออกมาไม่ดี หรืออาจจะทำแล้วมันรู้สึกว่ามันยังไม่เสร็จตามตรงเวลา เพราะว่าคุณทำคนเดียวนะคะ ถ้าเกิดคุณมีคนช่วยหรือมีคนช่วยเหลือนะคะ งานนั้นอาจจะเสร็จทันและออกมาดีตามเวลาที่กำหนดนะจ๊ะ แล้วไพ่ก็เลยอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณปฏิบัติอ่ะมันดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าให้คุณนะคะ ปรับบ้างว่าอันไหนที่มันเป็นงานที่แบบ ต้องด่วนหรือต้องส่งเดี๋ยวนั้น หรือต้องทำณเดี๋ยวนั้นให้คุณนะคะ หาคนช่วย เพราะว่ามันจะทำให้คุณนะคะทำงานออกมาดี แล้วก็มีความรอบคอบ งานก็จะ เสร็จทันเวลา แล้วก็งานก็จะ ประสบความสำเร็จ มีความที่แบบไม่ผิดพลาด แล้วก็ผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะ ถ้าเกิดคุณทำคนเดียวคุณอาจจะรีบ หรือคุณอาจจะยังตรวจทานไม่ดี มันอาจจะทำงานออกมาแล้วแบบเสร็จทันเวลาก็จริงอยู่อาจจะไม่รอบคอบ อาจจะมีการมาแก้งานหรือผิดพลาดได้นะคะ อาจจะโดนตำหนิได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณนะคะแบ่งงานให้คนอื่นทำบ้าง อันไหนที่เขาสามารถช่วยคุณได้นะคะ ก็แบ่งให้กับคนที่คุณไว้ใจทำบ้างนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็ละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะคะ มันจะได้ไม่ต้องมาค้างอยู่ตรงที่คุณ แล้วก็มากองอยู่ตรงที่คุณนะคะ แล้วก็สามารถบริหารจัดการเวลาว่าคุณจะทำอันไหนก่อน หรือเรียงลำดับความสำคัญก่อนว่าอันไหนต้องทำก่อน อันไหนต้องทำหลังก่อนนะคะ คุณจะได้รู้ แล้วก็คุณก็จะสามารถลื่นไหลในการที่จะจัดการกับการทำงานนั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไพ่จึงบอกว่าให้คุณนะคะ กระจายงานให้ลูกน้องคุณทำบ้าง คุณหัดไว้ใจคนอื่นบ้าง ถึงคุณอาจจะทำงานดีอยู่แล้ว หรือคุณไม่เคยทำงานพลาด หรือคุณไม่เคยที่จะขาดความรอบคอบนะคะ แต่ก็อยากให้คุณนะคะ ได้เบาแรง ได้เก็บแรงไว้ทำงานที่สำคัญ งานใหญ่ๆ งานโบแดงที่นายจะส่งมาให้คุณนะคะ กรุณานะคะงานไหนที่มันไม่ค่อยสำคัญมากๆให้คุณนะคะจัดแจงให้ลูกน้องบ้างหรือหัดไว้ใจคนอื่นบ้างนะคะให้เขาได้โตให้เขาได้เรียนรู้จากคุณที่คุณเก่งและคุณมีความสามารถช่วยให้เขาพัฒนาฝีมือไปบ้างนะจ๊ะคนดีโอเคจบไปแล้วนะคะกองที่3ก็ อยากให้ทุกคนนะคะถ้าชอบนะคะให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ